ดีค่ะ ดอกไม้สวยจัง ดอกจานดาวเทียมก็สวย สวย อุ้ยเดลซี่บ้านนั้นก็สวย เมื่อวานนี้เจอเจ้าของบ้านค่ะ หมาเขาน่ารักน่ารักตัวใหญ่ๆ ไม่ยอมเดินจากเราเลย อันนี้เป็นมิ้นท์ กลิ่นสีกลิ่นแบบน้ำลายค่ะ สนามเขาสวย เนี่ยต้นเนี้ยที่เคยถ่ายคลิปให้ชม ดอกเหมือนดอกราตรีเลยสีนะคะ เป็นช่อสวยมาก โอ้สวยจังเลย เขาจัดสนามได้สวยสวย สวยมากเลยค่ะ ต้องขอโทษภาพมันไม่นิ่ง เพราะว่าใช้ iPad ถ่าย ลูกอันนี้ก็อร่อยนะคะ เป็นเปรี้ยวๆหวานๆ มันจะเป็นลูกเล็กๆ จะไปเก็บแอปเปิ้ลสัก 2-3 ลูก เก็บแอปเปิ้ลสัก 2-3 ลูก น้ำค้างหมดยัง ขออนุญาตท่านเจ้าที่เจ้าทางนะคะ จะให้ดูดอกเนี่ย เพิ่งรู้จากน้องส้มอังกฤษค่ะ ต้มดื่มแก้ท้องร่วงได้ ที่นำมาใช้ได้ง่ายที่สุดคือนำมาต้มแก้ท้องร่วง ดอกโพโพลูสไตฟ์หรือลูสตริฟน่าจะเป็นรูสไตฟ์ <laughs> คราวนี้ก็ไปเก็บ น้ำค้างหมดยังเนี่ย ขาวๆนี้เป็นแครอทป่านะคะ แครอทป่า นี่ก็น่าจะใช่ อันนี้น่าจะเป็นไว้ เดาเอานะคะ อันเมื่อกี้เป็นโพโพเป็นสีม่วง อันนี้น่าจะเป็นไวท์รูสไตฟ์ อ๋อ เพราะว่าใบคล้ายกันนะดอกลักษณะดอกก็คล้าย ส่วนนี้เป็นสร้อยทอง ยังไม่บานค่ะ อีกหน่อยเหลืองอลาม สองข้างทางค่ะ ตามเกาะกลางถนนค่ะ จะเหลืองไปด้วยสร้อยทอง ผักชีล้อมด่าง ไม่สวยแล้วค่ะ อันนี้เป็น โอ้ย แฉะ แฉะ โอ๊ย ถ้าเดินกับหมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เพราะหมาบางทีเดินไม่เดินตามเรา นี่ต้นอะไรก็ไม่รู้ เมื่อกี้จะให้ดูแพร อุ้ยลูกแพรหล่น นั่นค่ะ ไม่รู้ตัวอะไรขุดเห็นไหมคะ สงสัยเป็นวูชัก ลูกแพรหล่นซะแล้ว ยิ่งมีน้อยอยู่ มีอยู่ไม่กี่ลูกค่ะ ลูกแพร อันนี้เป็นแครอทป่า หัวกินได้นะคะ น้องเดินดีๆ เนี่ยลูกแพร นะคะตัวอะไรไม่รู้ขุดรูอยู่ตรงนั้น นี่ลูกแพร แก่หรือยังก็ไม่รู้ มีอยู่ ที่เห็น เมื่อวานเห็นอยู่ 2-3 ลูก อันนั้นเป็นแอปเปิลแมคอินทอช แต่ที่จะเก็บเป็นแอปเปิลเขียว ลูกไม่สวยแต่อร่อยนะคะ ไม่มียาฆ่าแมลงด้วย ดกไหมอ่ะ ไม่อยากจะเหยียบแครอท นี่ ดก เก็บลูกไหนดี เก็บลูกนี้ จะกัดนะคะ อร่อย อาทิตย์หน้าจะอร่อยกว่านี้ แอปเปิลนี้ไม่ใช่ว่าเก็บได้ตลอดเวลานะคะ ถ้าหากเลยเดือน สิงหา ถ้าเลยเดือนตุลา แอปเปิลจะฝ่อ ท้องร้อง คราวนี้ลองเก็บแมคอินทอชสิ แมคอินทอชลูกไม่สวย อร่อยจังเลย เดี๋ยวก่อนนะคะ ในถุงนี้จะเป็น แคทนิป บ้านนั้นขอเขาตัดให้หิ้วมาที่ได้แต่กลิ่นแคทนิป เก็บแมคอินทอชลูกนี้สิ ลูกไม่สวย เป็นคนไม่ชอบกินแมคอินทอชเพราะว่ามันเปรี้ยว เหมาะมากสำหรับในการทำพายค่ะ ไม่เก็บแล้วแมคอินทอชเพราะแมคอินทอชจะเปรี้ยว ดีใจ ไม่น่าเชื่อว่าจะมาเจอแอปเปิลค่ะ เพราะปีที่แล้วไม่ได้มาเดือนนี้ไงคะ นี่นะ ดกนะ เสียงนก เก็บอีก เก็บอีกสักหน่อย เอา2ลูก เก็บไปแค่2ลูก คราวนี้จะพามาดูยา นี่อีกแล้วนะคะ ต้นนะคะ ต้นม่วงแก้ท้องร่วง นั่นนะคะ นี่ที่เห็นนี่ไม่ใช่มะกอกนะคะ ไม่ใช่มะกอกแล้วก็ไม่ใช่ฝรั่ง เป็น black chestnut อร่อยมาก black chestnut นี่ กรรมวิธีกว่าจะได้ มานั้นยุ่งยากมากค่ะ ต้องเก็บไปแช่น้ำให้เปื่อยให้เน่า แล้วก็ใส่ถุงแขวนให้สะเด็ดน้ำ จากนั้นก็เอามาทุบ ว่ากระรอกชอบ แทะเปลือกแล้วก็ เอา เม็ดข้างในค่ะ ไปฝังดินไว้กินในช่วง สวยไหม มุ่นหลัน ทิชชู่คาวบอย อีก2วันไม่รู้ว่าดอกจะบานไหม หวงดอกมากๆค่ะ ดอกเยอะนะ แต่ว่ากว่าจะบานค่ะ บานทีละ3-4ดอก ดอกเป็นชา อยากจะลองชิม มู่เหลียนต้นนี้สวยดีนะที่เขาไม่มาตัดทิ้ง โอ้แอปเปิลนี้อร่อย ต้นเนี้ย ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหน เขาบอกว่าตอนนี้เอาไปสกัดเป็นยา เป็นยาดีสำหรับตอนนี้ด้วยเขาบอกนะคะ ลองไปค้นข่าวดูนะคะ อร่อยมากเลยแอปเปิล น้องก็อร่อยเหรอ <laughs> ตัดขนข้างหน้าให้เขา ต้องลองถ้าท้องร่วงอ่ะ จะเก็บไปต้มน้ำดื่ม อร่อยจริงๆ แครอทป่าเยอะเยอะ อุ้ยผักกาด อุ้ย อุ้ย ไม้มาเกี่ยวระหว่างขา มาขัดเขาเรียกขัดขาค่ะ ส่วนนั้นน่ะผักกาดนั่นน่ะ วายผักกาดมาเกิดตรงนี้ ไม่มีเห็ดอะไรเลย ราสเบอร์รี่มาเกิดตรงนี้ ถ้าไม่รีบตัดนะอีกหน่อยก็ลาม อร่อย ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ปลอดภัยนะคะ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ